ข้อห่วงใยประการที่สองของผมนั้น มันคือ ประเทศของเราเอง ผมคิดว่า ในขณะนี้ สิ่งที่ประเทศเรากำลังเผชิญอยู่นั้น มันเป็นสถานการณ์ที่ ไม่ปกติ และคุณ control ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ มีความเสี่ยงสูง การบริหารจัดการนั้น ต้องเข้มข้น ต้องเอาใจใส่ ต้องคิดล่วงหน้า มากกว่าประชาชนธรรมดา โดยเฉพาะท่านแต่ละท่านที่กำกับดูแล ใน หน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพราะมันเป็นหน้าที่ ลองนึกภาพดูก็แล้วกัน ตั้งแต่มีโควิดมานี่สองปีแล้ว รัฐบาลมีความจำเป็นอย่างมากทีเดียว ที่ต้องมีการใช้จ่ายเพื่อดูแลประชาชน แล้วก็ประคองเศรษฐกิจ ให้พออยู่ได้ แต่ถ้าหาว่าข้างหน้าคุณยังมองไม่เห็นทางออกชัดเจน ก็แปลว่า จากวันนี้เป็นต้นไป เราต้องพยายามดูว่า เราจะใช้ทรัพยากรทั้งหมดที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร ประสิทธิผลสูงสุดจะทำอย่างไร จะทำอย่างไรที่จะให้เม็ดเงินทุกเม็ดนั้น สามารถฉุดประเทศไทยเนี่ยให้พ้นจาก ไอ้หลุมที่มันดูดเราอยู่ จะทำอย่างไร ที่จะ ให้ธุรกิจนั้น ลุกขึ้นมาเดินต่อไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ธุรกิจเล็กๆที่ เข้าไม่ถึงแหล่งทุน การใช้กลไกของธนาคารชาติ ธนาคารพาณิชย์ในสภาวะปกติ มาใช้ในสภาวะการที่ไม่ปกติ มันเห็นชัดแล้วว่า ไปไม่ถึง ฉะนั้นความคิดอ่านในการที่จะต้องหากลไกที่ไม่ปกติ กลไกนอกรูปแบบ คิดนอกกรอบ เพื่อให้เขาอยู่รอดได้นั้นเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่ท้าทายผู้ที่บริหารอยู่ในขณะนี้ ถ้าเรายังเอาเรื่องของการค้ำประกัน เรื่องของศักยภาพการเงินณขณะนี้ เป็นไปไม่ได้ในทุกวงการ ไม่ว่าจะในภาคไหนก็แล้วแต่ นี่เป็นสิ่งที่น่าท้าทายอย่างยิ่ง ในขณะเดียวกัน เรื่องการคลังนี่เป็นเรื่องใหญ่เลย คุณต้องใช้จ่ายเงินมหาศาลแน่นอน ในอดีตมันชัดเจนแล้ว ไม่อย่างนั้นเอาไม่อยู่ แต่ในอดีตนั้นเนี่ยเราใช้ส่วนใหญ่แล้วเพื่อประคองให้ผู้บริโภคอยู่ได้ แต่จะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆย่อมไม่ได้ คุณต้องให้มั่นใจว่าเราจะสามารถทำให้เศรษฐกิจเดินไปข้างหน้า มีเม็ดเงินกลับมาจุนเจือฟื้นฟูฐานะการเงินการคลังอนาคตข้างหน้า เพราะถ้านานวันไป ความเปราะบางทางการเงินการคลัง ย่อมต้องระมัดระวังเลย เราเป็นประเทศเล็ก ทรัพยากรมีจำกัด ฉะนั้นการบริหารงบประมาณแผ่นดินข้างหน้า ผมคิดว่าสำคัญมากๆ คุณจะใช้วิธีการบริหารการคลังในภาวะปกติ ไม่ได้ จริงๆในการบริหารการคลังของประเทศนั้นเนี่ยคุณมีผู้แทนสี่สถาบัน มีผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ รัฐปลัดกระทรวงการคลัง คุณมีผู้ว่าแบงก์ชาติ คุณมีเลขาสภาพัฒน์ในภาวะปกตินั้นสี่สถาบันเหล่านี้ก็จะพยายามประนีประนอมกับภาคการเมือง ให้แต่ละกระทรวงนำเสนองบประมาณขึ้นมา แล้วก็ควบคุมพอประมาณ ส่งให้ครม.ตัดสิน แล้วก็ส่งให้สภาแปรยติ แต่ในภาวะที่ไม่ปกติ แล้วอนาคตข้างหน้า มันมีภาระที่หนักหน่วง สี่สถาบันต้องทำหน้าที่ของตนเองให้เต็มที่ ท่านเป็นสี่เสาหลักของแผ่นดินเลย ถ้าท่านเสียงแข็ง ใครก็เขย่าท่านไม่ได้ ท่านเชื่อผมนะ ทรัพยากรมีอยู่จำกัด ฉะนั้นต่างฝ่ายต่างกระทรวงเสนอขึ้นมาอย่างเดิมไม่ได้ คุณจะกู้เงินย่อมกู้ได้ แต่เราต้องบริหารทรัพยากรที่เรามีอยู่ในขณะนี้ว่าเงินที่มีอยู่เอาไปทำอะไร อะไรสำคัญก่อนหลัง จะจัดงบประมาณอย่างไร ที่ไม่สำคัญเอาไว้ก่อนได้ไหม อย่าไปสนใจว่าไอ้งบผูกพันเลย ไม่จำเป็นจริงคุณตัดทิ้งได้ชะลอได้แช่แข็งได้ เอามาใช้ในสิ่งที่จะทำให้อนาคตเนี่ยมันไปได้อันนี้สำคัญมากเงินคุณมีอยู่แค่นั้นน่ะ แล้วภาระมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าดอกเบี้ยมันสูง คุณจะเหลือเงินอยู่ไม่เท่าไหร่ที่คุณจะใช้พัฒนาประเทศ ฉะนั้นสี่เสาหลักนี้เนี่ยอุดมไปด้วยคนเก่งคนที่มีความสามารถ ผมจึงบอกว่าท่านต้องยืนแข็ง แล้วก็มีทิศทางร่วมที่ชัดเจนว่า คุณจะเอาประเทศไปทางไหนต้องกล้าคิดกล้าเสนอ จะรอให้การเมืองคิดอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะเขาฝากความหวังไว้ที่พวกคุณ ฉะนั้นคิดซะจัดสรรซะเราเสนอ ถ้าคุณเสนออย่างนั้นเวลาแปลยติงบประมาณในสภาคุณแข็งจริง ทำอะไรไม่ได้ มือที่มองไม่เห็น ก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะพลังของท่านเนี่ยจริงๆแล้วสี่สถาบันนี้ยิ่งใหญ่มาก ไม่มีอะไรฝืนท่านได้หรอก ผมก็จะบอกว่า ต้องร่วมกันทั้งฝ่ายการเมือง ข้าราชการ จัดลำดับ ให้ดีที่สุด เพราะข้างหน้า ไม่รู้ว่า จะไปจบที่ไหนอีกเมื่อไหร่ แต่รู้แน่ๆว่าจากวันนี้ถึงวันนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณจะเจอก็คือ ภาวะเศรษฐกิจ ถดถอย การจ้างงาน จะมีน้อย ภาวะข้าวยากหมากแพง เห็นชัดแล้วมันเกิดแล้ว ไม่ได้โทษรัฐบาลหรือไม่ได้โทษใครทั้งนั้น แต่กำลังจะชี้บอกว่า ระดับราคาที่มันกำลังขึ้นสูงเรื่อยๆจากพลังงานและเรื่องอาหารพวกโภคภัณฑ์เนี่ย ไม่ว่าจะโดยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ แม้ว่ามันจะมาจากปัจจัยภายนอก แต่พวกเราจะต้องบริหารจัดการมัน ไม่มีคำว่า free flow ขึ้นได้ตามสะดวกเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าเราไม่ดูแลมันให้ดีๆมันจะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า spiral inflation มันจะพันกันแล้วก็ขึ้นไปแบบคุณจะดึงลงมาได้ลำบากมากๆประเทศมันจะเสียหาย ฉะนั้น ลักษณะของการดูแลบริหารจัดการ ทุกอย่างมันมีคำตอบมีทางออกอยู่ บางฝ่ายจะถูกกระทบมาก บางฝ่ายจะถูกกระทบน้อย ต้องมีการพูดจา มีการเข้าไปทำความเข้าใจ ให้รู้ว่าบ้านเมืองต้องมาก่อน ยกตัวอย่างง่ายๆเรื่อง พลังงาน คุณก็รู้ว่าราคาพลังงานที่จะเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันมีตัวแปรอยู่ไม่กี่ตัว เรื่องของวัตถุดิบ เรื่องของสูตร การผสม เรื่องของค่ากลั่น เรื่องของค่าการตลาด เรื่องของภาษี เรื่องของเงินสนับสนุน ตัวแปรเหล่านี้ จะปล่อยไปเรื่อยๆไม่ได้ ก็ต้องเข้าไป บริหารจัดการ สิ่งที่เคยทำอยู่ในอดีต ในภาวะปกติ จะมาใช้กับข้างหน้าเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างจะเป็นแบบอัตโนมัติ อย่างเดิมไม่ได้ เมื่อมีการกระทบ ก็ต้องดูว่าจะช่วยเหลือกันอย่างไร นั่นคือการบริหารจัดการ ฉะนั้นภาวะ inflation นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายชาติกลัวมาก ของเรายังถือว่าขึ้นไม่เท่าไหร่นะ ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วยังไงเนี่ย บางชาติขึ้นมาแล้วทะลุ สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งอเมริกาเนี่ย เขาน่ะไม่กลัวเรื่องของการเติบโตเท่าไหร่หรอก เพราะเขาก็พิมพ์แบงค์ได้ แต่เขากลัวเรื่องเงินเฟ้อมากๆ ฉะนั้น ดอกเบี้ยที่ขึ้นมาเนี่ย แนวโน้มอาจจะขึ้นสูงขึ้นไปอีก ไอ้นี่คือสิ่งที่เรา คาดคะเนได้ ผลทางเศรษฐกิจ เรารู้ว่ามันน่าเป็นห่วง แต่มันยังไม่จบ สมมติง่ายๆ ถ้าเกิด ต้นทุนการผลิต ไม่ลด ขึ้นไปแล้ว ไม่ยอมลง เพราะขณะนี้มันเริ่มมีกระแส สวนโลกาภิวัตน์ มันมีภัยสงคราม มันมีการหยุดชะงักของ supply chain แนวโน้มในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีการดึงฐานการผลิตกลับประเทศตัวเอง ต้นทุนสูงแน่ๆ วัตถุดิบ คุณก็เห็นชัดแล้วอินเดียประกาศ ไม่ให้ส่งออก ข้าวสาลี อินโดนีเซียประกาศ ไม่ส่งออกปาล์ม ทุกคนกำลังดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง ผมเชื่อเลยว่า ชาติที่จะรอด ก็คือชาติที่ ในประการแรกเลย ต้องคิดยืนด้วยขาของตัวเราเองก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของอาหาร เรื่องของสิ่งจำเป็น เรื่องนี้สำคัญมากๆทีเดียว โชคดีที่เราเป็นประเทศเกษตร เรายังมีสิ่งที่ ทำให้เราอุ่นใจได้ แต่เราต้อง ตระเตรียม ประการที่สอง นอกจากเรื่องของ ที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย แหล่งพลังงานที่สำคัญราคาถูก เราหาเพิ่มได้หรือไม่ การตระเตรียมมีเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก และที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่า ถ้ามัน มีระดับราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆแม้เราจะคุมมันได้ระดับหนึ่ง แต่คนที่เดือดร้อน คือคนจน การตระเตรียมทรัพยากรบางส่วนเพื่อช่วยเหลือเขา เป็นสิ่งจำเป็น หลีกไม่พ้นเลย ไม่อย่างนั้นบ้านเมืองและสังคมจะวุ่นวายมากการเมืองก็จะมีปัญหา เพราะมันจะมีความโกรธแค้นความไม่พอใจ สิ่งเหล่านี้เพื่อความรอบคอบ ผมคิดว่าทุกคนต้อง prepare for the worst เตรียมตัว เตรียมแนวทาง เพื่อรองรับสถานการณ์ที่ อาจจะแย่ลง ไม่ว่ามันจะมาจากอะไรก็แล้วแต่ผมบอกแล้วว่านี่คือสถานการณ์ที่ไม่ปกติ มันต้องมีการบริหารจัดการที่ไม่ปกติ ผมไม่อยากจะใช้คำว่าวิกฤต พูดแล้วขวัญมันเสีย เอาว่าภาวะที่เราต้องมีความเข้มข้น ในการดูแล เอาใจใส่ ไม่เพียงแค่รอฟังจาก ข้าราชการ ซึ่งถูกคุมเข้มด้วยกฎ และระเบียบ อันนี้คือข้อห่วงใย ถึง ความเปราะบางที่เราอาจจะต้องเผชิญ กับเศรษฐกิจของเรา ในอนาคต